จ้าอันนี้ขายอะไรล่ะนี่
ชื่อ ชื่ออะไรลูกเอ้ย ฟ้าใส
ช่องน้องฟ้าใส
เออ ดีแต่แหละชื่อฟ้าใสอย่าไปชื่อเฉลิมเด้อ
เอาทำไมชื่อเฉลิมคนอยู่ที่นี่ก็ชื่อเฉลิมเยอะแยะ
เอาคนคนไหนเอาเอาตังค์ให้ฉันหล่นอีกแหละ อันชื่อเฉลิมมันเขาวัดไม่ได้
เอาทำไมมันที่เขาไปได้เหรอ
เอาไม่เคยได้ยินนี่
เคยได้ยินว่าไง
เฉลิมพระเกียรติ
อุ้ยอันนั้นมันเป็นชื่ออำเภอ
โอ้ยหยอกเล่นเฉยๆดักชื่ออะไรก็ได้มดขอให้เป็นคนดีสวัสดีพี่น้องชาวบ้านนากลาง
อุ้ย หากินละ จ้า จ้า
จ้า ฉันนี่เป็นคนเสริงสาง
คนเสริงสาง
แต่มาได้ผัวอยู่บ้านนากลางนี่แหละ
เอาแกเป็นคนหมู่ที่เท่าไรเรา
เอาหมูอะไรกูจำไม่ได้แต่กูจำชื่อผัวกูได้
ผัวแกชื่ออะไร
กำนันสันติ
อุปโต อันนี้เมียกำนันสันตินี่
นั่นดิ เดี๋ยวนี้กูจะเลิกแล้วแหละก็กำนันก็ได้
ทำไมจะเลิกแกเร็วแท้
โอ้ยประชุมบ่อยปวดไม่มีเวลาให้กู กูจะไปเอากับผู้ใหญ่เตยแล้ว
เนี่ย ผู้ใหญ่ก็ไปด้วยกันแล้วกับกำนันน่ะ
นี่
เออ
เอาจากแล้วเนาะ อีปอบมันเนี่ยกูกูหันมาจะละกูก็วังเวงวังเวง
อู้แกก็
อยู่ก็มันมาแปดปีมาขุนก็มันสักที
แกกับแกพูด
โอ้ยไหนมึงหันหน้าไปทางนนดู
เออ
อีแม่เอ้ยคืออย่างกนกกระทาอย่างไม่สุกนี่เนี่ย
นกกระทาไข่ตัวปิ่งไก่หน่อยซีพีนั่นที่ไอ้ที่ที่ไข่ติดท้องน่ะ
เออพี่น้องเอ้ยมาเย็นในจุดผูกอีแม่เอ้ยอาจารย์นอกบ้านนี่เนาะ
อุ้ยผูกกระดังแรงแรงเนาะ
เออแต่ว่ามีไม่ใหญ่อันหนึ่งฉันก็ไปเข้าห้องน้ำแกก็ไปยืนเข้าห้องน้ำพอดี
จ้า
เขาเรียกผูกกันมัดบ้านมัดเมืองไม่ใหญ่อันนี้จักเรียกไม่คือเพื่อน
อ้าวแถวสูงเนินในแถวนี้เขาไม่เรียกผู้ดิ
นี่จักแล้วก็พอตะผูกขึ้นตุ้มไม่ใหญ่ยืนอยู่ข้างห้องน้ำอุ้ยหีลวงหมดว่ะ
ห่วย
อีแม่เอ้ยกูก็เคลียร์หาช่วยหาจนอย่าตายวัดตรงนั้น
หาอะไรเหรอ
หาหีแกนั่นแหละ
โอ้ โอ้ปานี่เห็นไปปะเนี่ย
ไว้จักแล้ว
ว่ามันเป็นคำอุทาน
เออนี่
นี่อะไรสาวๆอุ้ย
ป่านนี้ไม่ใช่หมดแดงหามคืนต้นมะม่วงแล้วไม่รู้
เอาไม่ยังว่าจะของนี่นี่
อะไรนั่งเอาตังค์เหรียญมาให้ยายเนี่ย
จ้า
เออตังค์เหรียญนี่มันดีกว่าตังค์ใบดอกเด็
มันดีกว่าตรงไหนเหรอ
เอามันอมไม่เปื่อย
เว้ย เออ
อีนางระวังเด้อนาง
จ้า อ๋อ
อ๋อ เฮ้ย
ว่ากัดหรอกว่ากัดหรอก
เดี๋ยว มึงทำมึงทำดีๆเด้อ
อยาก
สาวๆบ้านนากลางนี่มีแต่งามๆดอกนะ
เออ
สาวๆบ้านนากลางมีแต่งามๆสวยๆ
ใจไอ้ สาวๆอย่ามองหน้าฉัน
ทำไม
ทำไม
อืมผมมีเมียแล้ว
โอ้ย โอ้คือแจค่ะแต่เนาะมือนี่เนาะ
อีนี่มันมาตะบาดสองคอนนี่นี่
เอาเอาได้มาสองคอนนี่
เออ นั่นแล้วพี่น้องเอ้ยหวังแล้วมันน่ะถูกหวยรวยเบอร์กันดังไหม
โอ้ เอาลองถามนี่ไม่ใครถูกไหมเรา
มันจะถูกได้ยังไง เวลาหวยเขาออกก็ไม่พากันวิเคราะห์บึง
วิเคราะห์ตรงไหน
อ้าว
เขาประกาศบอกทุกงวดทุกงวดก็ไม่พากันฟัง
เขาประกาศว่ายังไง
เอาพอฉลากเขาจะออกรางวัลที่หนึ่งเขาก็ยังบอกอยู่เนี่ย
เขาบอกว่า
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้งหกหลัก เขาเสียงไม่หมดแล้ว
เสียง ไม่อย่างนั้น
ก็เลยไม่มีใครถูกสัก้ที
โอ ย เขาเสียงทายไม่ใช่เขาเสียงไว้
นี่
อุ้ยเว้ย
เออตาหยุด
จ้ะ
อย่างนี้
อะไร
วันนี้ฉันมาถึงแต่วันฉันก็เข้าไปหาหลวงพ่ออยู่นี่
โอ้ นี่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะ
เออ
ดูหมอเนี่ยแม่นแม่น
นั่นดิพอพอเข้าไปก็เลยท่านก็ให้พร
จ้ะ อ้าวทำไมท่านถึงให้พรเรา
เออ ที่แรกท่านจะให้มิตรทินแหละพอดีมิตรทินหมดท่านเลยให้พร
ไอ้พรไอ้พร
เออที่นี่เด้อ
ทำไมเหรอ
กูว่างวดนี่จังๆเลย
ต่องวดนี่
เออบอกหลายไม่ได้พี่น้องหน้ากลางจะเอานะ ท่านว่าสามมา
ช้ามา
ให้เป็นตัวหรือให้เป็นปริศนาเหรอ
เออ จากแล้วพอนั่งลงปุ๊บท่านก็ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อู้เต็งเต็งเลย
สองหูกูเลยดิ
ทำไมให้ตัวเดียวเหรอ
จักดิก็เลยว่าอู้งวดนี่ได้สามตัวเดี๋ยวกูจะวิ่งมานี่ว่ะ
ไปแกว่าไง
โอ้วิ่งสาม
พอดีจะจะออกมาจากหลวงพ่อท่านนั่นแหละก็เลยเหลียวเห็นโถน้ำชาตั้งอยู่ไกลๆ
จ้ะ
ก็เลยไปลิ้นน้ำชาว่าที่ถวายท่าน
เออ
แก
ตอนลิ้นอยู่นั่นท่านท่วงขึ้นมาเลย
ท่วงว่า
โยมระวังหก
อุ้ยสองตัวเต็มเต็มเลย
สองตัวเลยที่นี่
เออแกกลับไปขายรถแมคโครกันขายนาแกขายเลย
ไม่ทันแล้ว
ทำไมเรา
โดนไปหมดแล้ว <laughs> โอ้พี่น้องมาหลายล้านค่ายิ้มปุยปุยแล้วเว้ย
ครับ มา
เป็นไหนราคาขายบ่ออก
ร้านร้านร้านค้าวันนี้มันเป็นยังไง
คนขาแข็งเนาะยืนจนล้า
ร้านค้าขายไม่ออก
เออขายบดี
แสดงว่าขายไม่ได้
แม่
คนหลายเฉยๆไม่มีใครซื้อกิ้น
โอ ทำไมไม่ไม่ปรึกษายายมอด
เอายายมอดเป็นพ่อค้าแม่ค้าเก่านี่
เอาการค้าขายมันต้องมีมันมีสูตรของมันพี่น้อง
มันต้องมีเทคนิค เทคนิคยังไงล่ะยายมอดบอกไป
เอางี้เด้อ ทำตามฉันบอกเด้อร้านค้าเด้อ
เป็นจังไหน
จ้ะ
ทุกร้านเขียนป้ายติดเหมือนกันหมดทุกร้านเลย
ให้เปลี่ยน
ว่า
หมดทุกเลยเปลี่ยนว่า
อ่า โรงทาน รับรองมัดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มัดเตะปากอีมอดหลุดกูนี่แหละเขาแถวคอนหมู
อุ้ยก็คุยกันเฉยอยู่นะ
เออ
แกมาอะไรเราเนี่ย
เออรู้ตัวฉันลืม
เฮ้ยเว้ย
ฉันมาจะมาแข่งไอ้อะไรนะ
เกมแข่งเกมวันนี้บริษัทคำคูณเขาจะทำจะเล่นเกมคืนกำไรให้พี่น้องทั้งโคราช
เกมเกม โอ้ใหญ่กินเนาะเฮ้ย
เอาใหญ่เลยสาวน้อยเพชรบันแพงเนาะ
วันนี้
อืม
เออพี่น้องก็มารอดูแต่หัวค่ำรุ่นแม่ครัวนั่งเต็มอยู่นั่น
แม่แม่ครัวหรือคนทำกับเขา
เอากับคนทำกับเขานั่นละ
นี่
กับคนทำกับเขานั่นละ
เออแต่ว่าฝากขอบคุณแม่ครัวนะเด้อ
เออ จ้า
เอามาให้ข้างหลังนี่อีแม่เอ้ยข้างหลังนี่เลียมือแผลบแผลบแผลบเลย
ปาโทอร่อยนี่
ไม่มีช้อน
เช้ากินแล้วดิ
นี่นี่
โอ้ก็สิเท่าแห้งเลยโอ้แกมาจากบ้านไหนก่อน
มาแต่ถึงสาง
มาจากเสริงสาง
สาย
จ้า
ส่วนยายนั่นไปไหนกันมาจากไหนเหรอ
เชิง สายเชิง
นะ
สายเชิง
แล้วมึงมาแต่หวยตะคอนี่เลย
เออ
หน้าตา
เอา หน้าตาคนหัวตะข้อเป็นแบบนี้นี่
จักก็ที่ประมาณนี่แหละ
โอ้ย
หรือมาแต่บ้านหนองกุ้ง
แน่
เออ
โอ้ยมาทำกันจะได้จะมาถามกันได้ดิ
จักจักจัก
เออเอาสายละบ้านพ่อไปที่สายละบ้านเนี่ย
หรือมาแต่บ้านหนองแวง
แน่ ยังมาทั้งหมดอีกนี่ อุ้ย
มาคุณนายมา เอาขอเสียงที่บ้านนาใหญ่แน่
โอ้บ้านนาใหญ่หลายเนาะ
เป็นยัง พาคุณนายมา
โอ้คือที่มันใจเนาะใส่สีเหลืองมาเลยมึง
สีเหลืองพอมติ ตาบอดสีเร็ว
ว่
ยิ่งแก่ยิ่งไม่สดใสเขาไม่ได้เรียกสีเหลือง
สีหยัง
สีเขียว อ้าวทำไมไม่ลุกสวัสดีทักทายกันล่ะคะ
เอาจะได้จังหวะสั่น
รู้จักไหมนี่ใครนี่ใครนี่รู้จักไหม
เออผู้ไหนล่ะ
เมียนายกกิตติชัยครับ
เดี๋ยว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 
ชื่อสือผัวกับอะไร
มันมีพิรุธอยู่เขียนอะไรไว้
เขียนชื่อผัวไว้ค่ะ
โอ้นายกถิ่นเติบสูงเนิน
โอ้ย ฮะ
<laughs> ทำไมมึงเขียนใส่มือไว้ล่ะ
ป้า
มันเขียนมันเขียนแล้วมันก็ลบ
อุ้ย
นี่
เออมันหาย
คนมาหลายแท้
บ่หลายสิไปสายงานบัตรละร้อยนึงเนาะ
โอ้ย
ที่แรกหลวงพ่อบอกว่าจะจัดฟรี
จัดฟรี
เออแต่ว่าทางคณะกรรมการบอกว่าเอาเพื่อส่งเสริมกันพี่น้องก็เลยสนับสนุนมานะ
โอ้ย อันนี้บ่หลายทอมือเว้นดิ
เออ
ฮะ
มือเว้นนี่คนมากินโลกท่านหลายบ่ละ
อุ้ยเออลงทานทั้งวันเลย
เออขอไปลงท่านที่แรกไม่ลงท่านก๋วยเตี๋ยวป้า
เออ
ไปว่าให้จักถ้วยเนี่ย
อ่า
ไปยืนอยู่หันสามชั่วโมง
เป็นอย่างไรอู้คือยืนโดนแท้
ถ้วยเด้ๆมากเขาจะไปญาติเอาเบิร์ด
คนมาหลายปานนี่กูเป็นห่วงแต่ห้องน้ำนั่นแหละเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าห่วงของน้ำ
เออ
แต่เอาเงินน้ำเมียหน่อยก่อน
แม่หน่อยผู้ใดเยอะกว่าน่ะ
ห่างมึงเป็นผู้หญิงมีเมียน้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ย เศร้าเล่นตลกแล้ว
ไม่
ไปหยัง
สิไปหาขายผัก
โอ้ยจะพัดอยู่ใส่ดอก
โอ้ยเข้าเจ้ายี่แบบแบบอยู่นี่มัน
ใส่เดี๋ยวเนี่ย
อ่า
เนี่ยใครมีผักคะ
โอ้ยกขึ้น
อายกผักขึ้นค่ะ
โอ้หลายแท้
อายกขึ้นทั้งหมดเลย
นี่อุ้ยเต็มหมดเลยวะนี่
อ่าใครไม่ยกขึ้นให้ปวดแขนเหมือนคืนค่ะ อายกขึ้นค่ะยกขึ้น
อายกขึ้นแล้วถูไหม
โบกไปโบกมาโบกมาโบกไป
เฮ้ย คนโคราชยังไงจะไปเป็นบาทมันบาท มันเต็มกันไหนกันอีก
มานี่ ไม่กูถามเนี่ย
ว่าต้องให้กระถามรูด
ไม่หยังนี่
เอาคุ้ยน้อย
ก็หน่อยแม่มึงหยังสาดตัวหัน
เอาผมจักเราถามหาแม่ผมอยากมา
ก็ได้มาน้ำกันว่า
ไอ้ห่านั่นถือมาหยังคู่ป่ะนี่
เครื่องซักผ้า
เอาเครื่องซักผ้าพร้อมอีกกับพูดตัวนั้น
มึงจับมาจับมาจับมา
จับถามหาแม่มึง
โอ้ปั่นเนี่ยมาส่งแปลกๆเว้ย เอออ่ะทั้งสองท่านทั้งสองทีมมาครบแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ค่ะ
เราจะมีการเล่นเกมจากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดวันนี้มีกิจกรรมใหญ่รางวัลใหญ่ด้วย
เล่นเล่นเกม
ค่ะ
ท่านพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ที่จะเล่นเกมนี้เป็นเกมบอกใบ้ทายคำ
ค่ะ
อืม
ไป
เออ
เอาแล้ว มา
คำ
มาล่ารางวัลโดยเฉพาะค่ะ
ฮะ มาล่ารางวัลโดยเฉพาะ
หน่วยล่ารางวัล
มีแต่ผู้สมองดีๆสมองหลายครับ
ค่ะ
สมองไหลค่ะ
สมองหลายตัวหนีนี่
ทำไม
ตอนเช้าออกหอตาเลยเนาะสมองมันหลายหลาย
เนี่ย
มันบ่แม่นสมองอันนั้นน่ะ
ไม่ยัง
ขี่ตามัน
เอาสิ
เอาเอาเป่ายิงสุด
เอามันยังเดี๋ยวมันยังไปอย่างมัน กูมาท่านได้สร้างอย่างกูมาเนี่ย เออหมอนี่ไหม
กูจะสอกสองสักบาท
เดี๋ยวเอาลงไปดันมันเข่าเมนเผาเลยเนี่ย
เออ
ไม่ต้องเอามันกลับด้วย
ว่าต้องเผาก็คือผีแล้ว
อ่ะ เออเอาเอาละเอาตัวแทนบริษัทลงมาเออน้องน้องเอมมี่ที่ลงไปเมื่อกี้เตรียมรางวัล
น้องเอมี่
ทางพี่
อุ้ย
อุ้ย
อีแม่เอ้ยต่อไปที่กูจะไม่กินแม่มจะทีอึ่งนี่
คือสิว่ากิน
โอ้ยอีแม่คืออึ่งยืนนะเว้ย
โอ้ยมันมันเป็นอึ่งยืน
ยัง
อึ่งแม่ไข่
เป็นเกมบอกใบ้ทายคำนะครับให้เวลาเพียงสิบวินาที
มึงมึงเล่นแล้วแล้วมึงลงไปขี่มึงเด้อ
เปียง
ก็ยัง
อีแม่เอ้ยสามปีมึงขี่ทียัง
โอ้แต่ว่าอนาคตมันน่าจะเป็นพ่อตำรวจกับทหารนะเนี่ย
นี่นะ
อ่า
อนาคตไกล
ไกลขนาดไหน
ว่าเบาหวานกับความดัน
เอา
โอ้ย
สองอย่างเป็นเป็นที่เรียบร้อยเอาทั้งสองทีมเอามาทาปิงปองกันมาที่นี่
เอา ที่ไหน
ไม่ยังก่อน
เอาเท้ากันเป้ากันเนี่ยเป้ายิงฉุบเนี่ยเออ
เป่าชิงฉุบ
ไอ้
เอาสนะเอาสนะ
นี่ยัง
เราชนะ
ชนะมองไหน
เอาข่อยหามันสองแหม
โอ้เห็นแววผู้สิแพ้แล้วกันวางสันนะ อันนั้นกระดาษอันนี้กันไก่ครับเอาทีมชนะมาก่อนนะครับบอกใบ้ทายคำ
มึงเอาดีๆเด้อ
ห้ามบอกตรงๆนะครับถ้าคำไหนไม่ได้ให้บอกว่าผ่าน
โอเค
เออ
มึงเอาดีๆนะ
จ้า
บอกแม่มึงนี่ก็แต่มึงเกิดมาแม่มึงหยอกสักทีไม่เหมือน
คำแรกเริ่มครับ
วัดวัดหนากู
เอาดีๆเออกูเบิ่งหน้ามึง
วัด
โอ้โห
วัดวัดวัด ตีขา
สี่ขา
ตีขา
สี่ขาเออเออเออคนเหล่นไพ่ ถูกไหม
โอ้แม่
สี่ขาคนเหล็กไฟ
สี่ขาสี่ขา
สี่ขาเก้าอี้นี่
ว้าย มันมาแม่
ตัวแล้ว
สี่ขาสี่ขา
สี่ขา
เอาดิ
หน้าตาก็เป็นตาชนะ
สัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่ชัดไม่ชัด
เป็นสัตว์
แค่นั้นก็หู้แล้ว
สี่ขา อ่า
สัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
ตุ๊กแกตุ๊กแก
มันมาแม่ ฟังฟัง สี่ขาตัวดำดำ
ตัวดำดำ
เออ
อ๋อสี่ขาตัวดำดำ
เออ
อ๋อ ควาย
ชัด
แน่
ไอ้เหี้ย
หมดเวลา
นั่นกูว่าแล้ว
เว้ยจักเป็นอหย่างกันเด้อเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่
มึงทำไมไม่บอกดีๆกูจะด่าแม่มึงมึงบอกตัวดำๆสี่ขาก็ควายตัว
มึงด่ากูแม่
ที่นี่
เออเบิ่งคำตอบที่ถูกต้องได้ไหมเนี่ย
นั่นช้าง ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ให้กูเบิ้งนี่นี่ หรือมึงว่ากูขุดแมคโครนี่บอกมึง
อาถ้ากูทำนี่มึงจะว่ากูไม่คุยแหละ
เอาทีมต่อไปเชิญครับ ไปเอาไปไป
โอ้ย
สี่สี่ขาคนเหล็กไผ่แล้วกัน โอ้ยกาลสินธุ์บ้านก่อยเหล็กเทละสิบขาผู้เด้อ
อย่ามาย่อเยอะ มึงอย่ามาย่อเยอะเด้ออีบ้านนาใหญ่
โอ้ยจะมาบอกดูอะไรเขายิบปึกไง
มึงปูเสือทับกูกูยังไม่ได้เคลียร์กับมึงนะ
โอ้สาทับกันเตี
นี่ว่าผิดกันว่าเขาแรงนะ
กูมั่นใจมึงต้องชนะโอ้ย
อ่ะ ภายในเวลาสิบวินาทีนะครับเริ่มครับ
อ่ะ ทายมาเลยตอบได้ง่ายนิดเดียว เป็นอวัยวะของคนเราอวัยวะในร่างกาย
เออ
ฟังดีๆง่ายๆดำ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 ยาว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 โอ้โหมีขนมีขนเออดำดำยาวยาวมีขนตอบขึ้นต้น ขึ้นต้นคอควายขึ้นต้นเลยคอควายดำดำยาวยาวมีขนตอบเอ้ยพูดจากแล้วตอบเลย ขึ้นต้นด้วยคอควายดำดำยาวยาวมีขน
หมดเวลา
โอ้ย
กูเคย
จมน้ำหนา
มึงจะตอบว่าไง กูเคยอมอยู่
โว้ย
อีโตติ
อธิบายดิ ตายตายตาย กูรู้ว่ามึงคิดว่าคุยกับว่ารู้
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับยังไม่มีใครถูกเลยนะครับทำเวลาด้วยนะครับ
ไป มึง
เดี๋ยวจะมีรายการมาใหม่อีก
เอาดีๆนะ
มึงมึงปวดหมดนะ
เออ
จะเป็นตับเปิดครับ
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย มา
อ่ะ
เริ่มครับ
มึงดูกูดีๆอ่าโอ้ยโคตรจะง่ายเลยว่ะ กินกล่อมแล้วกูวันเนี้ยมึงดูดีๆนะอ้าว
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงดี น้อยกว่านั้นอีก
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เอออยู่ในนั้นมีพ่อมึงตายตา มันไม่ใช่
อ่ะ
จิบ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 
อ๋อ อ๋อไอเครื่องบินอ่า
หมดเวลา
แล้ว นกน้อยอุไรพร
หมดเวลา
มันหมดเวลาแล้ว
อีเปลือกเอ้ย เอาเอาอีจักบาทเนี่ยนะอีจักบาทเนี่ยอีจักบาท
มันหมดเวลาแล้ว
นกน้อยอุไรพร
น้องน้อยเราได้พ้นแหงดิ
มึงดูสินั่น
เออ
นกแตกแต้
คือว่านกนกแต่แต่
ก็นกแตกแต้
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
ไปตอบไปตอบ
ไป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 
ไปไป
โอ้ย
ให้มันได้เด้อ
บอกเลย
แล้วกูจะกู้นาให้
เออ
เลิกเขาจีชนะ
ก็ชอบแบบว่า ให้หน้ากากเชียร์กันหน่อย
สิบวินาที เริ่มครับ
วิเป็นอวัยวะคือเก่า
อ่า
ขึ้นต้นด้วยในร่างกายของคนขึ้นต้นด้วยกัวต่อเต่า
อ่า
ต่อเต่ามีสองหีม
เออ
มีรูอยู่ตรงกลางมีขนมีขน ขึ้นต้นด้วยต่อเต่ามีสองหีม ตอบได้ เป็นแหละมีหูอยู่ตรงกลาง มีขนด้วย
ตอบหมดเวลา
สมน้ำหนาท้ายไม่ทันสับเลย
เนาะ
เอาเฮ้ยโมกูหายไปไหนเฮ้ย
มึงเอา อันนั้นมันตอบง่ายๆเนี่ย มึงสิตอบอย่าง ฮะแตกแตก
แหกตาดูบ้าง
มึงมึงรู้น่ะนะ มึงว่าด่ามีสามยิ้มอีผี
เอาคลิปต่อไปเชิญครับ
อุ้ย
ระวังให้ดีนะครับเวลาจะเดินไปเรื่อยๆไม่รอใครถ้าคุณตอบ
กูเอง
ดี
ไม่ได้ให้คุณบอกว่า
กูเอง
ผ่านนะครับหรือหาตัวช่วยได้นะครับ
อีมอด
ๆเออ
กูเอง
เริ่มครับ
เอออ่ะ
กูเอง เชื่อแล้วนะกูเองนะเชื่อ
ไม่
เอาอย่างนี้นะจี
โอ้ยเนาะ
เอาอย่างนี้
มึงกระชายกูทำไม
ทางเพลงกินนะ
เอาเอาผ่านผ่านผ่าน
ถูกต้องครับ
อีมอด มอด
เอาให้ถูกจริงๆไว้ไทยบาทนากลาง ตบมือดังๆพี่น้องโอ้ยแย่เลย
มอด
โอ้
ดีใจแต่แต่
ดีใจนะครับสำหรับทีมชนะนะครับวันนี้หนึ่งคะแนนท่านก็ชนะได้เอามอบรางวัลนะครับเอารางวัลปลอบใจ
อ้าว
สำหรับคนที่แพ้ก่อนนะครับ
ปลอบใจได้อะไรคะ
เป็นรางวัลสมน้ำหน้าคุณ
โอ้ย สมณะคุณ
โอสมนาคุณอ่ะมามอบเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตอนนี้มันอากาศร้อนอยู่จะเฝ้าเฮ็ดตอนนี้เด้อ
อุ้ย มันแห่งดีแล้วเออเครื่องทำน้ำอุ่นมันมา
เอาสู้หนาหนาวซะก่อน จากนั้นมาเอาอีหลาเอามาลูกเร็วๆเร็วๆฟ้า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 
ที่ไหนล่ะ
โอ้ มันสิแพ้
โอ้ย มีหนึ่งคน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไร หมด
โอ๊ย
แม่นยัง
เขา มอดสิว่าไฟ
มอดไฟนั่นไหม
เอ้ากูได้ยินมึงเรียกมอดมอดกูก็วิ่งไปหาเนาะ
โอ้ อะเอารางวัลสำหรับผู้ที่ชนะนะครับมามอบให้กับสำหรับคนที่ชนะดีใจด้วยนะครับคุณยายนะครับพี่น้องทั้งหน้ากาก
ได้ล่ะ เอาโห
ชนะได้รับรางวัลพัดลมนะครับช่วงนี้อ่ามันเป็นหน้าร้อน
มึงเอาไปใช้เองซะไปเลย
ไหนๆก็มาแล้ว
เอา เอาอยู่นี่
อืม
เปลี่ยนเป็นนั่นนั่นได้ไหม
บอบอบอ
อารมณ์เหลือสองใบ
ดีใจสำหรับคนที่ได้นะครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะคุณยายนะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ จากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดโดยและทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณ เครื่องดื่มสมโอทีวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสมุทร